หนังสือพิมพ์เดลินิวแล้วก็หน้าหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับที่ลงไว้อ่าอันนี้นี่นี่เบี้ยแก้ตรงนี้อ่า
ครับผม อืม นะ
อ่าเบี้ยแก้เดี๋ยวมูฟเองอ่าโอเค <laughs> นะครับเบี้ยแก้นะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ
ฮะ
วัดตะโกนะครับ
ครับ
เพิ่งออกเมื่อ
เอ่อ
สัปดาห์ที่แล้ว
ครับผมลงหนังสือพิมพ์แล้วนะ
ทั้งหนังสือพิมพ์ มีจำนวนการจัดสร้างเนี่ยพิมพ์ลูกครูพิมพ์ใหญ่เก้าตัว
ครับ
อย่างเงี้ยคือทั่วไปมีทั้งหมดแค่เก้าสิบเก้าลูกเท่านั้นนะฮะ
ครับ เก้าสิบเก้าลูกเท่านั้น
เอาราคาอดีตก่อนออกในวัดห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาท
ฮะ จริงฮะ
แต่ณปัจจุบันนี้ราคา เจ้าเบี้ยตัวนี้ตัวละ
ครับ
สามพัน กว่านะครับ
ครับผม
อ่ารายการเราก็มีอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ดูนะฮะหลวงพ่อรวยเสกจริงๆนะฮะอันนี้มาซองเดิมเลยอ่ะ
อ่า โอ้โห ซองเดิมเลย
ซองเดิมนี่ให้ดูเลยเออ
original เลย
เนี่ยหลวงพ่อรวยเสกจริงนะฮะตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับวัตถุมงคลของท่านวันนี้มีอะไรบ้างเราคอยติดตามกันแล้วกันชุดหลวงพ่อรวยยังมีอยู่เหมือนกัน
อืม นะฮะอ่ะ เดี๋ยวเบรกไหมครับ
เบรกนิดหนึ่งแล้วกันแล้วกลับมาพบกันในเรื่องของพระเครื่องวันนี้นะว่ามีอะไรบ้างครับผม
โอเค วันนี้มีอะไรบ้าง พักสักครู่ฮะ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ
พรรักษารีสอร์ทแอนด์โฮมสเตย์ บรรยากาศสบายๆ สไตล์กันเอง มีห้องพักและอาหารบริการในราคาพิเศษ ผ่านกุยบุรีเมื่อไหร่แวะไปพรรักษารีสอร์ทสนใจจองห้องพักติดต่อ ศูนย์ สาม สอง หก แปด สอง หก ห้า หก ศูนย์ สาม สอง หก แปด สอง หก ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์ รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
อ่ะ
เอากลับเข้าสู่ช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวหลายคนบอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากดูว่าพระเครื่องวันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ
โอเค ครับผมหน้าจอเขียนไว้เลยนะครับพระกิ่ง
ครับ
มีรุ่นที่ว่านี้มีให้บูชาหรือเปล่าเอ่อมีแน่นอนนะครับ
ครับ อืม
สัปดาห์หน้าเนี่ยรายละเอียดจะได้ครบแล้วก็จะมาว่ากันอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าจำนวนการสร้างเนี่ยน้อยกว่ายสสครึ่งหนึ่ง
จ้ะ ครับ อืม
เพราะว่านี้ผมดูแล้วนะฮะพิธีวันนี้เนี่ยอย่างภาพที่คุณเห็นนะครับ
ครับ
ท่านผู้บัญชาการ มา
มา
ครบถ้วนเลยนะครับท่านผู้บัญชาการเลยนะไม่ไม่ธรรมดาวันนี้ทหารมาประมาณสักร้อยกว่านายมันเต็มยศหมดเลยนะ
ครับ ร้อยกว่านายอืม
แล้วก็ทีมที่จัดสร้างนั้นเนี่ยก็ได้รับการมอบหมายฮะส่วนวัตถุประสงค์ต่างๆที่จะนำไปใช้เนี่ยผมเข้าใจว่าไปช่วยเหลือ
ครับ อืม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ
ครับผม
อันนี้ผมเข้าใจของผมเองก่อนนะแต่ว่าโดยที่คุยเพราะผมยังคุยไม่ละเอียดเพราะว่าเอกสารเนี่ย
ยังมาไม่ถึง
ยังมาไม่ ยังมาไม่ตกท้องถึงผมเลยนะครับนะครับแต่ว่าวันนี้ผมผมแค่คุยคุยกันคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ
ตกท้อง พี่ จานไม่กินเอกสาร ครับ
วันนี้ก็เจอเนี่ยหลายๆท่านก็คุณแดงก็คุณสุทธิวิทย์กิจชัยพรนะครับ
ครับ
แล้วก็เสกี้นะครับสองแม่งานใหญ่นะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการมานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีผู้ เขาเรียกว่าอะไรผู้บังคับบัญชาหลายๆท่าน
อะไรผู้บังคับบัญชา
จากหลายๆหน่วยนะครับของกองทัพบกเนี่ยก็มากันหลายท่านเหมือนกัน
อืม ครับ ครับผม
ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันคร่าวๆแล้วก็แล้วก็อาจารย์ที่วัดบวรนิเวศ
ฮะ ครับ
แล้วก็มีศูนย์พระหลายศูนย์เลยครับพอรู้ข่าวเนี่ยเขาโทรแล้วก็รีบมากันเลย
ฮะ ครับ
มาชมกันพิธีกันจริงๆ
ครับผม
วันนี้ ร่วมประมาณนับได้คร่าวๆประมาณสามร้อยกว่าท่าน
สามร้อยกว่าคน
เยอะมาก
ฮะ
แล้วเต็นท์ใหญ่มาก
ครับ
เอียดเลยบอกได้คำเดียวนะครับพิธีนี่สุดยอดจริงๆนะครับ
อ้าว นะฮะ ก็เมื่อกี้คงได้ชมภาพกันไปแล้ว
ช่างหมอนช่างสมรรัชนธรรมนะครับเนี่ยที่เทพระกิ่งเมื่อปีหนึ่งเจ็ดมาเทด้วยตัวเองเลยแล้วก็อยู่มากันพร้อมเลยอย่างสวยงามแต่รายละเอียดเดี๋ยวเอามาให้แน่นอนนะครับ
ครับ นะฮะ ครับอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราไปดู
ครับ
พระเด่นพระเครื่องเด่นวันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
ว่ามีอะไรบ้างนะครับดูกันให้ทันนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้นะครับอันหนึ่งหนึ่งไปดูเลยครับผมวัตถุมงคลวันนี้ครับ
ไป ครับ
นะวันนี้เลยนะมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนี่เลยครับ
อันนี้แรกเช่านะครับเป็นรูปหล่อรอยองค์หลวงพ่อสำริดนะครับ
ครับ ครับผม
วัดเซิงหวายดีฮะสุดยอดนะบอกได้คำเดียวเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
อืม ครับ
ชุดดังพญารวมนะฮะสองพันเก้าร้อยนะครับ
ครับ
ก็มีหลวงตาบัวด้วยอยู่ในนี้นะฮะไม่ใช่อาจารย์บัวอาจารย์บัวแล้วก็อันนี้หลวงพ่อจ้อยนะครับห้าเหรียญนะครับพันหกร้อยแล้วก็พระร่วงนะครับหลังลายผ้านะครับเนื้อชิน
ครับ ครับ
นะชินเขียวนะครับชุดหลวงพ่อวัดเขากระทิงนะฮะหลวงพ่อเขียนนะฮะนี่เหรียญรุ่นแรกแล้วก็พระผงหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ
ครับ ครับผม ฮะ ครับ
อันนี้สุดยอดแล้วนะครับชุดของวัดสุทัศน์นะฮะนี่อาจารย์หมดเลยนะรวมคณาจารย์ของวัดสุทัศน์ปีเก่านั้นเลย
ครับ
อันนี้น่าเก็บนะฮะพระสังกัจจายนะครับเรียกว่าไม่อิ่มท้องไม่กุมมือไม่กุมท้อง
ฮะ
หลวงพ่อเครื่องวัดสระกำแพงใหญ่ศรีสะเกษครับอันนี้ตะกรุดสองแล้วก็จะมีเหรียญก็
ครับ
หล่อหล่อครึ่งซี่ของท่านด้วยองค์หนึ่ง
อืม
พันหกร้อยบาท
โอ้โห
ชุดหลวงพ่อนะหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง
ครับ
ชุดขุนแผนรุ่นแรกชุดสมเด็จ
ครับ
พร้อมกับซุ้มกอปิดตาทั้งเซตเลย
อืม
มีสองเซตนะ
ครับ
ชุดหลวงพ่อรวยชุดเหรียญนะครับ สองพันสองร้อย บาทนี่เช่าได้ฮะถูกครับไม่แพงแล้วก็เบี้ยแก้นี่ให้ดูนะครับ
ฮะ ครับ
เห็นทีมงานบอกว่าตะกี้โทรมาเต็มเลย หมดไปแล้วใช่ไหมเฉพาะเบี้ยแก้เพราะว่าเปิดรายการพอให้ดูปุ๊บก็หมดก็โทรมาเต็มเลยแล้วก็ชุดหลวงพ่อชา
ของดีนะ อืม ครับ
วัดหนองป่าพงอันนี้ชุดสำคัญนะ
ครับ
เป็นงาแกะหลวงปู่ทวดนะฮะรุ่นเดียวที่มีความโด่งดังมากเลยนะครับของศิลปาชีพนะครับที่ดังมากเลยเหรียญหลวงพ่อลาแห่งวัดโพสีรุ่นที่สองปีหนึ่งสองนะครับ
ครับผม ครับ ฮะ
ชุดสักหักเนี่ยนะครับชุดที่หนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะ
ครับ
สองพันห้าร้อยนะครับ
ครับ
พร้อมกับหลวงพ่อเจิมวัดหอยลาก
ครับผม
พร้อมกับสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะชินบัญชรนี่ผมมอบให้เองส่วนตัวนะครับจะเอาเงินในเนี้ยส่วนหนึ่งนะครับมอบให้กับมูลนิธิ
โอ้ ฮะ อืม
นะครับธรรมิกะละนวธรรมิกเนี่ยเพื่อคนตาบอดและพิการซ้ำซ้อนเนี่ยนะจะมอบให้
อ่าฮะ ครับ
ด้วยในวันพรุ่งนี้ขอให้รู้จองไว้อันนี้ส่วนหนึ่งตัดให้เลย
ด้วย ใช่แล้ว ก็เรียกได้ว่าใครที่มา
ครับ
ก็จะได้ทำบุญร่วมกันไปด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผมเนี่ยแหละฮะจะจัดไปทางไปทำบุญกันจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวภาพ
มาแลกเช่ากัน ใช่แล้ว
ข่าวในงานวันพรุ่งนี้พร้อมกับแถลงข่าวเสือช่วย
อาทิตย์หน้า เสือช่วยโลก
โลกด้วยนะครับ
อาทิตย์หน้าแน่นอน
ก็จะอาทิตย์หน้าเนี่ยมีข่าวแน่นอนพร้อมกับรายละเอียดของพระกิ่ง
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับพระกิ่งยสสเพชรกลับ
ครับ ครับผม
ชินบัญชรนะครับซึ่งเต็มสูตรอันนี้นี่นะชนวนเนี่ยเต็มที่วันนี้เนี่ยผมมอบให้ชนวนที่เป็นหล่อนวเศรษฐีนวโกฏนะครับที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยมอบให้ผมมาเนี่ยที่เททองหล่อที่วัดไตรมิตรเนี่ย
อ่า ครับ
ทั้งแท่ง
อืม
อาจารย์ลักษณ์ให้ผมมาเนี่ยแท่งหนึ่งเนี่ยหนักประมาณสักสามกิโล
ครับ ฮะ
ผมก็หั่นจึ๊บจึ๊บจึ๊บใส่ไปกิโลหนึ่งนวะโลหะเต็มสูตรแล้วก็ทางคุณแดงนะหรือคุณสิทธิวิทย์กิจชัยพรเนี่ย
ใช่ต้องอ๋อ ครับ
หนึ่งเบ้าทองคำหนึ่งแผ่น
ครับ ครับผม
หนึ่งเบ้าเนี่ยทองคำหนึ่งแผ่นนะแล้วก็ตวงหนึ่งเป็น เงินใส่เต็มตวงเลยชนวนเต็มเต็มล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ โอ้โห
อ่านวโลหะขอโทษนะครับ
ฮะ
ไม่มั่วใส่ทุกอย่างครบ
ครับ
ทั้งเก้าอย่างเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กละลายตัวนะครับชิน
ฮะ ชิน
สังกะสี
อืม
ทองเงินนะครับครบทุกอย่างนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีชนวนมวลสารต่างๆโหอลังการ ภาพจะเอามาให้ดูในเว็บอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องย่อลงลงเสร็จรายละเอียดให้ดู
อาทิตย์ฮะ
ผมบอกได้เลยตะกรุดประมาณถาดใหญ่ๆถาดนึงคือไม่จิ๊บจ้อยอ่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นภาพ
ผมถึงบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แหมมันเสียศักดิ์ศรีรายการจับกระแสพระเสียศักดิ์ศรีรายการเสียศักดิ์ศรีผมมากเลย
ถูกต้อง ใช่
ผมเอาแท่งเนี้ยตอนแรกว่าจะไปถวายจาวราเนี่ยแท่งนี้ไปยกให้เลย
แท่งเลย สุดยอด
แล้วเขียนให้เสร็จเลยอย่างนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อนี้เรียบร้อยเลย โอ้โหแดงบอกเฮ้ยพี่จะให้อย่างนี้หรอใช่ผมว่าเสกี้ขออนุโมทนาบุญในการหล่อพระครั้งนี้ด้วยหลวงอาจารย์พระอาจารย์บัวเทตั้งแต่ช่อแรกจนถึงช่อสุดท้ายแล้วจึงค่อยกลับที่วัดเกาะตะเคียนที่จังหวัดตราด
อ่ะ โอ้โห เยอะ
สุดยอดไหมท่านผู้บัญชาการก็อยู่ครบตลอด
สุดยอด
ตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็พอแดดมันร้อนมากท่านคงไม่ไหวมันก็ต้องเปลี่ยนให้ท่านรองขึ้นมาแทนแต่ก็อยู่เทจนครบถ้วนทุกอย่างเลย
ก็พาอ่า อยู่ด้วยใจอ่ะ แสดงว่าของดีจริงๆ
ทุกองค์ทุกช่อด้วย
นะฮะ อ่ะ
เรียกว่านำเลิก
ครับ
ทุกองค์
ครับผม
ไม่มีบางช่องุบยิบไม่มีเต็มเต็มทุกองค์เลยนะครับ
ไม่มี อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวภาพข่าวอาทิตย์หน้าได้เห็นกันแน่อ้อยภาพภาพภาพอื่นๆเดี๋ยวอยู่ในเว็บให้ด้วย
ครับ อ่าพระกิ่งนะครับนี่ที่ขึ้น
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส ไว้เนี่ยบอกเลยว่าที่ที่นี่ตกลงเราคุยกันแล้วว่าเราขอยอดมา
ครับ ว่า ครับ
พระกิ่ง องค์ละถูกสุดเนี่ยผมคุยคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะแน่นอนไม่ได้ หนึ่งพันหกร้อย บาท
หนึ่งพันหกร้อยบาท
เนื้อตัวที่จะเป็นก้นธรรมดานะมันจะมีก้นทองก้นเงินอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับผม
เนื้อทองคำ
ครับ
น้ำหนักเต็มนะไม่หลอกข้างในไม่มีอัดแม่เหล็กไม่มีอัดลูกเหล็กนะครับอัดเต็มเต็มเลย
อืม อืม ครับผม
นะครับเต็มสูตรเลยนะครับอันนี้เพราะว่าอันนี้เขาควบคุมโดยช่างสมรรัชนธรรม มีฮาไบเสร็จเซ็นให้เสร็จเรียบร้อยไม่มีงุ้งงิบไม่มีกอให้มันบางแล้วมาอัดเหล็กข้างในใส่ตะกั่วไม่มี
อ่า ครับ ครับ
นะครับ
เรียกว่าแท้แน่นอนเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์ทองเต็มๆเลยแล้วทองดีด้วยเพราะว่าวันนี้ไปดูมาแล้วแผ่นถ้า
ครับผม ใช่แล้ว
เอ สี่ ประมาณสองแผ่นติดกันยาวมาก
โอ้
ผมไปถามร้านทองไม่มีใครยอมรีดให้ผมเลยแต่เนี่ย
เนี่ยเหรอ
มาเจอนี่งงมากเลย
เอ สี่ ขนาดนี้เนี่ย
ใช่
โอ้โห
ต่อกันสองแผ่นยาวอย่างเงี้ย
ต่อกันสองอ๋อต่อกันยาวอย่างนี้
แผ่นทองคำนะยาวขนาดนี้
นี่คือทองคำ
ยาวแล้วจานเต็มแผ่น
นะฮะ
แล้วก็ชินบัญชรก็ต้องมีคาถาชินบัญชรครบ
ครับ
เนื่องจากเป็นเพชรกับจึงมีชินบัญชรแบบว่าแบบคำเรียงเสร็จแล้วก็สวนกลับอีกทีหนึ่ง
ครับ โอ้โห
เป็นทองคำแผ่นแผ่นเงินให้ลายมือสวยมากเก็บไว้แล้วเดี๋ยว
นะฮะ สุดยอด นะครับผม
ไปดูรายละเอียดอีกทีภาพถ่ายเพราะว่าไม่เห็นแล้วเขาล้อมหลอมละลายรวมกับพระกิ่งเรียบร้อยเป็นชนวนต้นครับผม
นะฮะอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มรายการแรกกันก่อนเลยดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับรายการแรกนะฮะก็เป็นพระสังฆจายครับผมตะกรุดเงิน
ได้เลยครับผม ครับ อันนี้น่าใช้มากเลยไปชมเลยครับ
ใช่แล้ว
สังกระจายหลวงพ่อแช่มอันนี้ซองเดิมของวัดไม่ใช่เสริม
ครับ วัดดอนยายหอม
เพราะว่าหลวงพ่อแช่มเนี่ยตอนนี้ของเสริมมีเยอะมาก
ครับ
หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับหรือหลวงพ่อแช่มฐานสโก
ครับผม
จังหวัดนครปฐมนะครับชาติภูมิของท่านเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากเลยวัตถุมงคลของท่านเนี่ยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี
ฮะ ครับ
สองพันห้าร้อยสิบสาม จริงๆแล้วท่านสร้างก่อนหน้านั้นก็คือสร้างเสร็จแล้วถวายให้กับหลวงพ่อเงินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นอาจารย์ท่านแล้วหลวงพ่อแช่มนั้นก็ถือว่าเป็นพระคู่บุญเป็นลูกศิษย์มือขวาของท่านเลยก็ว่าได้นะครับสืบสานตำนานของวัดดอนยายหอมสร้างมาเรื่อยเลยนะครับประวัติความเป็นมาเนี่ยผมมีให้คุณอยู่แล้วนะครับแต่พระชุดนี้ที่เราได้มานะจะเป็นพระพิมพ์พระสังฆจายนะครับพิมพ์จัมโบ้เลยนะ
ครับ อืมครับผม ครับ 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 ครับ
แล้วฝังด้วยตะกรุดเงินองค์ละให้เช่าเนี่ยเพียงแค่องค์ละสี่ร้อยบาทมีแค่เก้าองค์นั่นเอง
สี่ร้อยบาท ใช่แล้วเก้าองค์เลขสวยด้วย
นะครับ มีเก้าองค์มีแค่เก้าองค์อันนี้ได้มาจากลุงวิทย์ที่ตลาดศรีย่านนะครับมอบมาให้
อ่าตลาดสีย่านครับ
ไม่แพงนะครับชุดนี้ไม่ใช่ชุดเสริมอยู่ในซองเดิมเดี๋ยวคุณจะได้เห็นหน้าเห็นตาว่าหน้าตาเนี่ยสวยงามอลังการแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยซองเดิมของวัดนะครับสังเกตพลาสติกเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพลงเต็มทีแล้วนะครับเขียนเลยนะครับซับเพิ่มเพิ่มพูน
อ่า ครับ อืม
นะครับอันนี้ของวัดนะครับไม่ใช่ตัวเสริมและสภาพสวยนะเก็บมาดีคือซองเดิมซีลอย่างดีแล้วก็ตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดเงินอุดไว้ใต้ฐานของล่าง
ใช่ครับ ครับ
ไม่เก๊ดูง่ายนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นนักกินมีรู้มีรู้สิ้น
ฮะ
จานด้วยนักชาลิติเป็นหัวใจพระศรีวลีครบถ้วนเลยเนื้อหามวลสารดูง่ายสวยงามมากจริง
ครับ
มีอยู่เพียงแค่จำนวนเก้าองค์นั้นเองหมดแล้วก็หมดกันนะครับ
หมดแล้วหมดเลยนะ
สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นของดีราคาเบาที่ไม่แพงที่คุ้ณ
ครับผม ใช่แล วนะฮะ
ควรค่ากับการเก็บอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับพระสังฆจายตะกรุดเงินหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมครับสี่ร้อยบาทนะฮะมีทั้งหมดเก้าองค์ด้วยกัน
ครับ เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะผม อ่าเนี่ยอยู่ในซองนี้อ่าตั้มเดี๋ยวดูนิดนึงอ่ะ
อืม เก้าอ่าครับ ครับผม
นะ สุดยอดเลย
อ่านี่เลย
เดี๋ยว <laughs> ไม่จบอย่าลืมนะท่านผมต้องบอกนิดนึงนะท่านผู้ชมที่ผมค้างเสื้อ
นี่เลยอ่ะ
trendy shop dot com เนี่ย
จ้ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะทยอยส่งให้เพราะว่าเสื้อเนี่ยยังไม่เสร็จ
ครับ
เขายังไม่เรียบร้อยมันมีการแก้ไขนิดนึงนะครับติดวันแม่ด้วยอะไรด้วยคนที่ค้างไว้รายการนี้ไม่มีลืมนะครับเดี๋ยวส่งให้แน่นอนนะครับ
ติดวันแม่ติดวันแม่ ครับ ครับผม
ใครที่ได้รหัสไปนะครับก็
ครับ
เตรียมแล้วกันนะครับ
ใช่แล้ว นี่เลย
พระกิ่งอาจารย์บัวรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า เป็นปางสะดุ้งกลับหรือว่าเพชรกลับกับร้ายกลายเป็นดีรุ่นแรกของท่าน
ครับ อืม
รุ่นแรกของท่านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสนใจมากเนื้อหามวลสารเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าปึ๊ก
ครับ
นะครับเดี๋ยวภาพชนวนเนี่ยเดี๋ยวผมสัปดาห์หน้าให้ดูอีกทีหนึ่งอย่างละเอียดแต่สัปดาห์นี้พอดีเราทำอย่างรวดเร็วเลยว่าเราไปเข้าพิธีมาเรียบร้อยแล้วอย่างดีเลย
ครับ ใช่ เออเอาเอาเอามาเอามาโชว์ก่อนเลย
นะครับอาจารย์นั้นอยู่นานมากเลยใช่ครับผมนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปต่อไป
ยังไงได้แน่นอนท่านผู้ชมที่ชมในรายการของเราเป็นแฟนรายการของเราอันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะ
ครับ ไม่ควรพลาดเลย
ใช่แต่ไม่ใช่ว่าได้รับพระเลยนะเปิดจองก็จองเสร็จแล้วก็รอว่าเสร็จเมื่อไหร่
ต้องรอต้องรอ ครับ
เที่ยวนี้นี้จะตรงกำหนดตามเวลาทุกประการนะครับ
ครับ
ตามเวลาทุกประการไม่มีการเยินเยอะไม่มีการยื้อไว้แบบว่าเดี๋ยวเอ้ยเมื่อวันโน้นวันนี้แล้วก็ไม่มีการพิธีเสกแล้วไปอ้อมพิธีเสกอีกอะไรไม่มีอันนี้จะเสกปุ๊บเป็นตัวตัวแล้วจบเลย
ครับ ฮะ ครับผม
นะฮะเป็นขั้นตอนของเขาเพราะว่าเขาวางเที่ยวนี้เนี่ยเขาวางแผนงานไว้แบบผู้ใหญ่อะ
ฮะ